อันนี้เราจะเรียกว่าคนตรง ส่วนอันนี้ให้เรียกว่าคนไม่ตรงแฮ่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy นะครับ วันนี้ผมจะเอา 4 ตัวละครจากเรื่องยาฉะฮิเมะที่เรียกว่าเป็นตัวละครค่อนข้างสำคัญนะครับ นั่นก็คือ 4 หายนะมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ที่จริงต้องบอกก่อนนะครับว่า 4 หายนะนี้นะครับมันจะมีชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าชิเคียวครับผม ซึ่งชิเคียวนะครับชิก็คือ4นะครับแล้วก็เคียวเนี่ยมันมีหลายความหมายครับแต่ว่าความหมายมันค่อนข้างจะเป็นไปในทางลบ เป็นพวกแบบภัยพิบัติ เป็นพวกความคลั่งความหายนะความวิบัติอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปดูภาคไทยของพวกแบบว่าแต่ละสำนักบ้าง หรือจะเป็นแบบซับไทยของ Netflix อะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีการแปล 4 ตัวละครนี้ต่างกันออกไปนะครับเท่าที่ผมได้ยินมาหลักๆนะมี 2 ชื่อ นั่นก็คือ 4 หายนะ แล้วก็ 4 อัปมงคลครับซึ่งถือว่าเป็นชื่อที่สลัดสลวยทั้งคู่เลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมกะจะทำเจ้าพวกนี้แยกออกจากกันเลยนะครับตัวละคลิปตัวละคลิปตัวละคลิปไปเนาะแต่ว่าพอดูๆแล้วนะครับสามารถเอาพวกมันมาเล่าได้จบในตอนเดียวครับผมเพราะว่าคือพวกมันนะครับถามว่ามีบทบาทที่สำคัญไหมสำคัญครับผมแต่ว่ามันก็มีการกระจัดกระจายของการโผล่มาในแต่ละ episode ที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยบางตัวโผล่มาแป๊บเดียวอย่างตัวแรกสุดเลยใช่ไหมไอ้เจ้าปีศาจกระดูกโทคตสึอย่างเงี้ยมันก็โผล่มาแป๊บเดียวแล้วมันก็ตายเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการแยกออกมามันก็อาจจะทำให้เรื่องสั้นไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย7สังหารผมก็เคยเอา7ตัวรวมอยู่ในคลิปเดียวได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่ามันก็มีความเป็นแก๊งของมันผมก็ขอเอามารวมในคลิปเดียวละกันเนาะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยบางตัวละครโผล่มาตอนเดียวผมยังเคยทำแล้วเลยแต่ว่าอันนั้นอ่ะคือมันมาตัวเดียวไงมันไม่ได้เป็นแก๊งนะครับแต่ว่าเนี้ยมันเป็นแก๊งแล้วมันก็สามารถเล่ารวมได้ผมก็เลยขอรวมด้วยประการฉะนี้นะวันนี้ก็จะมีเป็น 5 part ที่เราจะสามารถคุยกันได้นะครับง่ายๆเลยคืออันที่1นะครับเราจะมาดูว่าพวก4หายนะพวกนี้มันเป็นตัวละครอะไรยังไงมีบทบาทอะไรที่น่าพูดถึงบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวโดยตามสไตล์ความถนัดของผมแล้วผมก็จะขอไล่ตามลำดับที่มันมองเท่งไปอีกทีหนึ่งกันละกันเนาะโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรู้จักเหล่าสี่หายนะกันเลยดีกว่าว่าเขามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างเราจะต้องรู้ว่าสี่หายนะนี้เป็นลูกน้องของคิรินมารุครับผมเป็นลูกน้องของคิรินมารุในสไตล์ที่ว่าพวกเขา4ตนเนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลดูแล้วเขาเป็นตัวที่ไม่ได้มีเชื้อสายไม่ได้มีเลือดเนื้ออะไรที่เกี่ยวข้องกันนะครับแต่ว่ามีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งคือเป็นปีศาจที่มาจากแผ่นดินจีนทั้ง4ตนเลยนะครับเรียกว่ามีฝีมือค่อนข้างจะดีนะครับในแง่ที่ว่าการต่อสู้พลังปีศาจอะไรพวกนี้ก็แข็งแกร่งซึ่งพวกเขา4ตนนี้ก็มีการรับใช้คิรินมารุมาเป็นอย่างดีครับผมคือรับใช้มาหลายร้อยปีแล้วนะครับรับใช้ตั้งแต่สมัยที่ท่านขุนพลเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เลยนะซึ่งบทบาทการปรากฏตัวครบ4คนในครั้งที่เห็นของภาคซีซั่น1นะครับนั่นก็คือตอนที่มีการพูดถึงท่านขุนพลสุนัขอสูรนี่แหละ ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านขุนพลไปต่อสู้กับปีศาจที่มีชื่อว่าริวคอสึเซหรือก็คือภูตมังกรกระดูกใช่ไหมครับซึ่งในสถานการณ์นั้นทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าท่านขุนพลได้รับบาดแผลสาหัสจากการต่อสู้กับภูตมังกรกระดูกมาแล้วพอได้รับบาดแผลสาหัสครั้งนี้นะครับผมด้วยความที่พวกสี่หายนะเนี่ยเขาก็รับใช้คิรินมารุและรู้ว่าท่านขุนพลเป็นศัตรูตัวฉกาจเป็นคู่ปรับคนสำคัญของคิรินมารุแล้วเขาก็มีการสอดแนมสืบเรื่องสืบราวต่างๆนานาให้นะครับโดยที่ว่าเซโรเองก็รู้เห็นเรื่องราวที่ว่าสี่หายนะเนี่ยเขาไปสืบเรื่องราวต่างๆนานาเกี่ยวกับท่านขุนพลให้กับคิรินมารุด้วยนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าพวกสี่หายนะเนี่ยพอรู้เรื่องราวที่ท่านขุนพลเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับภูตมังกรกระดูกมาใช่ไหมครับเขาก็ไปรายงานและไปเสนอกับคิรินมารุว่าตอนนี้ท่านขุนพลสุนัขอสูรผู้เป็นใหญ่ในทิศตะวันตกเนี่ยเขากำลังมีบาดแผลสาหัสได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากเลยค่ะท่านคิรินมารุตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านคิรินมารุจะกำจัดท่านขุนพลสุนัขอสูรแล้วคงเป็นเวลาที่ดีแต่ว่าในขณะที่รู้สึกตอนนั้นจะเป็นคิวคิครับผมที่เสนอให้ว่าตอนนี้ท่านขุนพลบาดเจ็บอยู่ใช่ไหมแล้วก็เราไปเล่นท่านขุนพลกันเถอะอะไรเงี้ยนะครับโดยที่ว่าพอคิวคิพูดอย่างนี้กับคิรินมารุไปปุ๊บโดนคิรินมารุด่าเละเลยครับผมคือคิรินมารุอะครับด้วยความที่เขาเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่และเขาก็เคยพ่ายแพ้ต่อท่านขุนพลมาแล้วนะครับเขาก็ต้องการที่จะเอาชนะอย่างตรงไปตรงมาครับผมเรียกว่าเป็นศักดิ์ศรีของปีศาจที่อยู่ในทิศตะวันออกนะครับผมหรือก็คือเป็นคิรินมารุแห่งแดนอุสาใช่ไหมซึ่งด้วยศักดิ์ศรีของปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนอุสาคิรินมารุนี้เขาก็บอกว่าจะรอให้ท่านขุนพลเนี่ยรักษาบาดแผลให้เสร็จเรียบร้อยก่อนใช่ไหมแล้วพอเวลาผ่านไปยังไม่ทันรักษาบาดแผลอะไรเลยครับท่านขุนพลก็จบชีวิตลงที่คฤหาสน์ของท่านอิซโยยไปนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนั้นก็คือจะมีริคุที่คอยเฝ้าดูให้นะครับว่าตอนนั้นก็คือท่านขุนพลต่อสู้กับเซซึนะโนทาเคมารุใช่ไหมและก็น่าจะจบชีวิตลงที่นั่นนะครับผมและทีนี้เนี่ยพวกแบบสี่หายนะเขาก็พยายามที่จะทำให้ท่านคิรินมารุที่เป็นเจ้านายของเขาเนี่ยชนะศัตรูตัวฉกาจอย่างท่านขุนพลได้แต่ว่าท่านขุนพลดันต้องมาตายเพราะปกป้องลูกครึ่งอสูรแล้วก็ปกป้องภรรยาที่เป็นมนุษย์นั่นเองซึ่งพวกสี่หายนะนะครับผมนอกจากที่เขาจะรับใช้คิรินมารุแล้วใช่ไหมครับพอรับใช้ไปรับใช้มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีการกำเนิดไข่มุกสีรุ้งครับผมซึ่งไข่มุกสีรุ้งเนี่ยภายหลังจนมาถึงเรื่องราวของการเจอกับสามยาฉะฮิเมะนะครับพวกสี่หายนะเขาก็จะมีไข่มุกเป็นของตัวเองไว้ด้วยนะครับซึ่งไข่มุกของตัวเองที่มีไว้ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ต่อสู้บ้างอะไรบ้างหรือบางทีพกไว้แล้วก็ยาฉะฮิเมะชิงไปหรือบางทีโดนริคุเนี่ยมาตามเก็บทีหลังด้วยเหมือนกันนอกจากพวกเขาจะมีไข่มุกสีรุ้งอยู่คนละสีแบบนี้แล้วนะครับการรับใช้คิรินมารุของพวกเขาก็ไม่ได้ยั่งยืนเนาะเพราะว่ามันมีจุดจุดหนึ่งที่พอท่านขุนพลตายไปแล้วใช่ไหมครับคิรินมารุเองเขาก็เหมือนกับว่าหยุดการใช้ชีวิตประมาณหนึ่งครับผมนั่นก็คือเข้าสู่การหลับไหลครับเข้าสู่การหลับไหลเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับว่าเป็นช่วงเวลาไหนกันแน่แต่ว่าเป็นร้อยปีแน่ๆแล้วอันนี้นะครับคือแบบหลับไหลไปเลยพอหลับไหลไปเลยปุ๊บเนี่ยพวกสี่หายนะเขาก็ขาดผู้นำไปพอขาดผู้นำไปเสร็จแล้วเขาก็ใช้ชีวิตกันโดยอิสระนะครับก็คือไม่ได้มารับใช้คิรินมารุอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าพวกสี่หายนะครับเขาก็มีการรับใช้คิรินมารุโดยที่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเขาก็มีการทำหน้าที่ทำภารกิจอะไรของพวกเขาที่ได้รับจากคิรินมารุโดยที่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคู่หูกันไปดำเนินแผนการอะไรเงี้ยจะมีแบบว่าบางครั้งที่คิรินมารุเรียกตัวมารวมกันก็จะมารวมกันมา meeting กันประชุมกันอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ก็จะแยกย้ายกันเหมือนกับที่เราได้เห็นกันในยาฉะฮิเมะนั่นแหละครับว่าพวกเขาเนี่ยแทบไม่ได้มาร่วมสู้กันเลยนะแต่เขาจะรับรู้ข่าวสารของตัวซึ่งกันและกันตลอดเวลานะครับบางคนแบบมีการคุยกันบ้างเล็กๆน้อยๆบางคนก็รับรู้ข่าวจากการที่ลูกน้องของตัวเองมีการมาส่งข่าวอะไรแบบนั้นไปเนาะซึ่งบทบาทภาพรวมของพวก4หายนะก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไล่กันไปทีละตัวแล้วนะครับว่าพวก4หายนะแต่ละตัวจะมีเรื่องราวอะไรยังไงมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจและแน่นอนว่าเขาจบชีวิตยังไงนะครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็น4หายนะได้นะครับเขามีชื่อว่าโทโคสึครับผมโทโคสึที่เราเห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่ตัวจริงของเขานะเรียกว่าเป็นร่างที่เหลือแต่กระบาลก็ว่าได้นะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับตัวโทโคสึเขาจะมีโปรไฟล์เป็นแบบว่าปีศาจหมูป่าขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยถือครองไข่มุกสีแดงครับผมไข่มุกสีรุ้งที่เป็นสีแดงเนาะแล้วก็ได้มีการต่อสู้กับโมโรฮะครับได้มีการต่อสู้กับโมโรฮะเสร็จปุ๊บโมโรฮะก็ได้ชิงไข่มุกสีแดงไปจากตัวโทโคสึจนได้ใช่ไหมและทีนี้นะครับโทโคสึเขามีลูกชายชื่อว่าจาโคสึมารุครับผมทั้งสองคนนี้ก็ได้มีการวางแผนกันนะครับในการที่จะรวบรวมกระดูกของพวกสัตว์พวกมนุษย์ต่างๆนานามากมายที่จะมาคืนชีพให้กับตัวของโทโคสึนั่นเองครับซึ่งภารกิจรวบรวมกระดูกนี้เราจะได้เห็นว่าจาโคสึมารุเขาก็จริงจังนะครับแบบว่าโอ้โหฆ่าคนเป็นเบือเลยและทีนี้เนี่ยพวกตัวละครเอกของเรานะครับอย่างโทวะเซซึนะโมโรฮะที่เพิ่งกลับมายังยุคสงครามนี้มีการมาคุยกับหัวหน้านักล่าปีศาจอย่างโคฮาคุนะครับว่าคดีนี้มันมีเงื่อนงำนะปีศาจตนใดกันนะที่มันมาแบบฆ่าพวกมนุษย์อย่างโหดเหี้ยมแบบนี้นะครับผมเอาพวกแบบว่ากระดูกไปหมดเลยเหลือแต่ร่างกายที่มีแต่เนื้อหนังนะครับซึ่งแบบว่าก็เลยต้องดำเนินภารกิจกันนะครับซึ่งภารกิจการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือการต่อสู้กับโทโคสึพร้อมกับจาโคสึมารุครับมันเป็นการต่อสู้ที่บอกเล่าเรื่องราวที่ว่าโมโรฮะเนี่ยก็ไปเอาของของเขามาแล้วโทวะเนี่ยด้วยความที่แบบใจดีเพิ่งแบบว่ามาจากโลกยุคปัจจุบันก็เลยบอกว่าที่จริงเนี่ยโมโรฮะควรจะขอโทษเขาควรจะแบบคุยกันให้รู้เรื่องนะว่าเราไปขโมยของเขามาแล้วก็พอปรับความเข้าใจกันได้และทุกอย่างมันน่าจะดีนะครับซึ่งอันนี้เป็นความคิดที่เซซึนะก็บอกนะครับว่ามันอ่อนหัดมากแน่นอนว่าปีศาจระดับโทโคสึเองเขาก็ไม่ได้มีความคิดเลยที่จะมาคุยกันอย่างสันตินะครับก็ต้องกำจัดพวกสามยาฉะฮิเมะนี้ทิ้งให้หมดเลยครับผมซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเราจะได้เห็นว่าโมโรฮะเองเขาก็แปลงร่างเป็นเบนิยาฉะผู้ทำลายล้างประเทศนะครับแล้วก็สามารถต่อสู้แล้วก็โจมตีทำลายจาโคสึมารุได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวนะครับแต่ว่าด้วยตอนนั้นนะครับพลังเบนิยาฉะของตัวโมโรฮะอาจจะยังไม่ได้แบบแข็งแกร่งมากขนาดนั้นเนาะและทีนี้ก็เหลือโทโคสึให้เซซึนะกับโทวะได้จัดการไปนะครับซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ร่วมมือกันจนสามารถกำจัดไอ้ตัวนี้ไปได้ครับซึ่งไอ้ตัวนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างมีบทสั้นครับผมแบบมีบทบาทแค่ตอนเดียวเองนะแล้วพอเขาพ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บก็เรื่องราวถึงหูคิวคิเลยครับผมซึ่งคิวคิก็จะเป็นสี่หายนะตนที่2นะครับซึ่งเราก็ขอจบของโทโคสึโดยประการฉะนี้เลยนะครับเพราะว่ามีแค่จาโคสึมารุที่เป็นลูกชายแล้วก็ตัวของเขาเองที่วางแผนจะคืนชีพด้วยการรวบรวมกระดูกมาแล้วก็โดน3ยาฉะฮิเมะกำจัดไปโดยง่ายดายนะครับไม่ได้มี story อะไรที่มันมากไปกว่านี้นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นคิวคิเลยครับผมคิวคิเนี่ยเป็นปีศาจที่เรียกว่าเป็นเสือมีปีกนะครับนั่นคือร่างจริงของเขาแต่ว่าถ้าเขาอยู่ในร่างที่เรียกว่าเป็นมนุษย์เนี่ยเขาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งเขาอ่ะมีลูกน้องตนหนึ่งชื่อว่ายศซึเมะครับผมซึ่งยศซึเมะเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันโผล่มาให้เราเห็นตั้งแต่ตอนแรกสุดนะที่มีการแบบบอกเล่าเรื่องราวแต่ว่าพอเรื่องราวมันจะเข้าสู่เรื่องที่ว่ายศซึเมะที่เป็นลูกน้องของคิวคิเนี่ยมันมีการมาสืบเรื่องราวของยาชาฮิเมะจริงๆจังๆก็มารู้เรื่องนี้กันประมาณตอนที่7นะครับซึ่งในตอนที่7ก็จะมีการเปิดเผยตัวยศซึเมะใช่ไหมครับแล้วเราก็จะรู้ว่าโอเคเขาเนี่ยเป็นลูกน้องของตัวคิวคิแล้วคิวคิเนี่ยก็ต่อสู้กับพวก3ยาชาฮิเมะโดยที่ว่าให้ยศซึเมะที่เป็นลูกน้องต่อสู้ก่อนซึ่งตัวของคิวคินะครับเขาถือครองไข่มุกสีรุ้งที่เป็นสีม่วงครับผมซึ่งไข่มุกสีรุ้งสีม่วงนี้มีความสามารถในการที่จะดูดซับพลังปีศาจของศัตรูได้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเขากำลังจะเอาไข่มุกสีม่วงให้ยศซึเมะใช้นะครับซึ่งยศซึเมะก็เอาไปใช้งานโดยที่ว่าตัวเองก็กลายเป็นไอตัวนกฮูกที่เดิมทีมี4ตาก็กลายเป็น5ตาและยศซึเมะเนี่ยไปต่อสู้กับพวก3ยาชาฮิเมะก่อนโดยที่ว่าเขามีความสามารถในการใช้ช่องว่างแห่งความฝันที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในห้วงแห่งความฝันแล้วก็โดนเล่นงานได้จากภายนอกนะครับแต่ว่าคนที่รอดจากการโดนช่องว่างแห่งความฝันนี้เล่นงานก็คือเซซึนะที่โดนกลืนกินความฝันไปแล้วตัวเองก็ไม่มีความฝันนั่นเองนะแล้วเซซึนะเองเนี่ยก็เป็นตัวแบกในการต่อสู้กับยศซึเมะนะครับแล้วก็ยศซึเมะพ่ายแพ้ไปและทีนี้คิวคิก็ออกโรงเองครับเขากลายเป็นร่างปีศาจเสือมีปีกตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้พลังของไข่มุกสีม่วงในการที่จะดูดกลืนพลังปีศาจของพวกสามยาชาฮิเมะครับและทีนี้เนี่ยพลังปีศาจก็ไม่สามารถใช้การได้ใช่ไหมครับโบโรฮะก็เลยต้องใช้วิธีการที่โจมตีเข้าไปที่ตัวโทวะเพื่อให้พลังปีศาจมันพุ่งออกมานิดนึงครับแล้วทีนี้โทวะเขาจะสามารถดึงพลังปีศาจห้วงลึกของตัวเองออกมาได้แล้วก็ใช้โจมตีไปที่คิวคินะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตัวของคิวคิที่มีพลังไข่มุกสีม่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นศัตรูที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ว่าอย่างแรกเนี่ยโทวะพยายามโจมตีเข้าไปที่ตัวของคิวคิแล้วก็ค่อยๆดูดพลังปีศาจมาครับแต่ว่ายังไงก็ตามพลังปีศาจยังไม่เพียงพอที่จะโค่นล้มคิวคิได้นะครับและในการต่อสู้ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเราได้เห็นโทวะในมุมใหม่ก็คือถ้าเกิดว่าเซซึนะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักหรือตกอยู่ในอันตรายปุ๊บเนี่ยพลังของโทวะก็จะพุ่งพล่านมานะครับและอย่างที่2ก็คือเราจะได้เห็นว่าโทวะเขามีการใช้ท่าไม้ตายที่สืบทอดมาจากพ่อของเขาอย่างคลื่นมังกรฟ้านะครับผมซึ่งท่าคลื่นมังกรฟ้านี้เดิมทีเคยเป็นท่าของเซตโชมารุใช่ไหมครับแต่ตอนนี้โทวะก็สามารถใช้ท่าไม้ตายนี้ในการโจมตีปิดฉากคิวคิไปได้นั่นเองครับแล้วคิวคิก็จบชีวิตลงไปนะครับโดยที่ว่าทิ้งไข่มุกสีม่วงลงมาแต่ว่าพวกสามยาชาฮิเมะก็ไม่ได้เก็บไข่มุกสีม่วงไปแต่อย่างใดนะครับคนที่มาเอาไข่มุกสีม่วงแล้วก็คือจะเป็นริคุนะครับซึ่งจะบอกว่าตัวของคิวคิเนี่ยก็ดูเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่จะเรียกว่ามีบทสั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็มีบทบาทที่มาต่อสู้กันแป๊บๆก็ตายแล้วอย่างนี้นะครับแต่ว่าข้อมูลเชิงลึกของตัวคิวคิอันนี้น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสนิทกับคิรินมารุเวลาที่เขามีอะไรเนี่ยเขาก็จะมักเอ่ยปากพูดคุยกับคิรินมารุเป็นคนแรกตลอดเวลาเลยนะครับและมีข้อมูลที่สันนิษฐานกันไปด้วยว่าตัวของคิวคิเองเขาต้องการที่จะรวบรวมไข่มุกสีรุ้งมาแล้วก็เสริมพลังให้ตัวเองยิ่งใหญ่มีความคิดที่จะเป็นใหญ่เทียบเคียงกับคิรินมารุเลยทีเดียวครับซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่เรียกว่าเทียบเคียงนะครับเขาใช้คำว่าเทียบเคียงเขาไม่ได้บอกว่า จะหักหลังคิรินมารุหรือยังไงครับก็เรียกว่าเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่มีความทะเยอทะยานอย่างสูงเลยนั่นเองนะตัวต่อไปจะเป็นคนตงครับผมคนตงนะครับอันนี้ก็คือเป็นปีศาจที่ผมใช้คำว่าดูน่าหมั่นไส้ที่สุดแล้วในบรรดา4หายนะนะครับคือมันเป็นปีศาจที่ดูมีความเป็นไสยเวทนะครับคือหมายความว่าสามารถใช้แบบวิชายันนู่นยันนี่ในการเรียกแบบปีศาจรับใช้ออกมาอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความหยิ่งทะนงในตัวเองสูงมากนะครับแล้วก็ใช้วิชาเวทนี้ในการทำภารกิจสำเร็จมานักต่อนักแล้วนะครับภารกิจแรกที่เราเคยเห็นเขาไปทำเลยก็คือเขาสามารถโค่นล้มไดโยไคอย่างเมโอจูได้นะครับเขาโค่นล้มไดโยไคอย่างเมโอจูมาเพื่อที่จะเอาส่วนหนึ่งของกระดองเมโอจูมาเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเองครับด้วยการที่จะดูดพวกแบบไอปีศาจของเมโอจูไปให้หมดใช่ไหมพอดูดไอปีศาจไปทั้งหมดแล้วเขาก็ได้เกราะมาโดยที่ว่าเมโอจูเนี่ยไม่สามารถใช้พลังอะไรมารบกวนตัวเองได้นะครับแต่ว่าเกราะอันนี้นะครับก็ได้ถูกทำลายโดยการช่วยเหลือของโมโรฮะครับผมเพราะว่าตอนนั้นมีเมฟุกุที่เป็นลูกชายเมโอจูเนี่ยต้องการมาล้างแค้นให้พ่อนะครับซึ่งแม่งก็กินเวลาเป็น10 ปีนะก็จะแบบมาล้างแค้นกันเป็นเรื่องเป็นราวได้แล้วก็ต้องยืมพลังจากพวก3ยาฉะฮิเมะด้วยครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้เราจะได้เห็นว่าคนตงเขาก็มีการใช้ความสามารถในการเรียกอสูรรับใช้ออกมาซึ่งอสูรรับใช้ของเขานะครับจะมีอยู่2ตัวนะครับอสูรสีแดงที่มีชื่อว่า สิงหวายุครับผมแล้วก็อสูรสีเขียวที่มีชื่อว่าสิงหอัศนีครับซึ่งไอ้2ตัวนี้ก็ต่อสู้กับพวกโทวะแล้วก็โมโรฮะไปนะเวลานั้นส่วนโทวะเนี่ยไปต่อสู้กับคนตงโดยตรงครับผมซึ่งคนตงนะครับนอกจากเขาจะมีการใช้ยันนู่นยันนี่เขตอาคมในการที่แบบต่อสู้ได้แล้วนะครับเขายังมีดาบของเขาด้วยนะครับซึ่งดาบประจำตัวของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นดาบที่มีความสามารถอันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นความสามารถในการโจมตีด้วยความเร็วเทพนะครับมีความสามารถในการโจมตีศัตรูแบบเฉียบพลันศัตรูทั่วไปก็จะไม่สามารถหลบได้ง่ายๆนั่นเองครับผมซึ่งอันเนี้ยก็พอมาเจอ3ยาชาฮิเมะปุ๊บเหมือนกับอาวุธนี้ก็โดน nerf ทันทีนะครับผมก็พอจะรับมือได้บ้างนะครับแต่ว่าตอนแรกที่เจอกันนี้ก็เรียกว่าต้องสูญเสียเกราะจากกระดองของเมโอจูไปนะครับแล้วก็ต้องถอยทัพไปก่อนครับและตัวคนตงเองนะครับก็เป็นคนที่ได้รู้ความลับการผมดำของโทวะครับผมคือเขามีลูกน้องอีกตนหนึ่งนะครับชื่อว่านิโคเซนนะก็ให้นิโคเซนเนี่ยไปต่อสู้ไปไล่ล่าพวกยาฉะฮิเมะใช่ไหมครับแล้วคืนนั้นนะพอดีเลยครับเป็นคืนเดือนดับของโทวะพอดีเขาก็เลยได้รู้ว่าอ๋อไอ้ครึ่งอสูรเนี่ยนะมันมีคืนเดือนดับที่ทำให้สูญเสียพลังปีศาจไปแล้วก็เหลือแต่ร่างที่เป็นมนุษย์อย่างเงี้ยกำจัดได้ง่ายมากๆเลยนะอะไรเงี้ยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยคนตงเขาก็มีการเอาเรื่องราวตรงนี้ไปบอกกับโทเทสึที่เป็นสี่หายนะอีกตนหนึ่งครับผมซึ่งตัวของคนตงเนี่ยเขาก็มีความต้องการนะครับที่จะกำจัดพวกยาฉะฮิเมะอยู่แล้วเขาก็เลยมีการเล็งไว้เหมือนกันนะครับว่าถ้าคืนเดือนดับมาอีกรอบนึงแล้วก็ข้าจะกำจัดเจ้าให้ได้เลยนะแต่ว่ายังไม่ทันถึงคืนเดือนดับดีครับผมในช่วงประมาณตอน17เนาะเขาก็ได้มีการมาต่อสู้กับพวกโทวะแล้วก็เซซินะอีกครั้งหนึ่งซึ่งในสถานการณ์นั้นนะครับโทเทสึ เขาก็มาร่วมสู้ด้วยนะครับโทเทสึเนี่ยไปต่อสู้กับโมโรฮะณเวลานั้นก่อนนะแต่ว่าตัวของคนตงเนี่ยได้ต่อสู้แบบตรงๆกับโทวะแล้วก็เซซึนะเลยครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยคนตงเขาก็ใช้ไข่มุกสีรุ้งที่เขามีนะครับโดยที่ว่าไข่มุกสีรุ้งที่คนตงมีเป็นสีน้ำเงินครับซึ่งเขาก็ใช้พลังไข่มุกสีรุ้งนี้ในการต่อสู้เท่าที่ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยเต็มใจจะใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหมือนกับเขาก็มีอีโก้มีความเชื่อมั่นในศาสตร์มนตราของเขาอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่าสามารถสร้างเขตอาคมป่วนโทวะแล้วก็เซซึนะได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาก็สามารถกำจัดเขตอาคมอันนี้ซึ่งเรียกว่าเป็นเขตอาคมแดน8ทิศนะครับกำจัดเขตอาคมนี้ได้ปุ๊บคนตรงก็ไม่มีทางเลือกนะครับไม่สามารถหลอกล่อให้ทั้งสองคนนี้สู้ในเขตอาคมจนหมดฤทธิ์ได้ละก็ต้องมาต่อสู้กันซึ่งหน้านะครับแน่นอนว่าครั้งนี้ก็มีการใช้อสูรรับใช้ออกมานะครับโดยที่ว่าคราวนี้มีอสูรรับใช้ตัวใหม่ด้วยนะครับอสูรรับใช้ตัวใหม่ของคนตรงอันนี้มีชื่อว่ายักษ์สีน้ำเงินครับซึ่งยักษ์สีน้ำเงินที่ออกมาตอนแรกเนี่ยก็เรียกว่ามีความสามารถในการต่อสู้ตามปกตินะครับแต่ว่าไปไปมาปุ๊บรู้สึกว่าสู้ไอ้สองยาฉะฮิเมะนี่ไม่ได้ว่ามันเก่งเกินไปนะก็เลยมีการอัปเกรดพลังของยักษ์สีน้ำเงินอันนี้ให้นะครับเนี่ยมันก็มีความคลั่งครับผมพอมันคลั่งจุดจุดหนึ่งครับมันก็ไปงับหัวของคนตรงตายครับผมคือแบบอันนี้ทุกคนไม่ได้ฟังผิดครับผมมันตายด้วยวิธีการนี้จริงๆครับคือแบบเป็นการตายที่แบบบ้าบอคอแตกมากตายด้วยวิชาของตัวเองเนาะแล้วพอตายเสร็จปุ๊บเขตอาคมก็ค่อยๆสลายคลายไปนั่นเองครับและทุกคนอย่าลืมว่ามีไข่มุกสีน้ำเงินครับไข่มุกสีน้ำเงินนี้โทวะกับเซซึนะก็ไม่ทันได้เก็บนะครับไปสมทบกับโมโรฮะที่ต่อสู้กับโทเทสึก่อนใช่ไหมซึ่งไข่มุกสีน้ำเงินก็เลยกลายเป็นว่าริคุมาตามเก็บอีกทีหนึ่งนะครับริคุนี่คือตามเก็บไข่มุกสีรุ้งคือเหมือนกับไล่ตามเก็บดราก้อนบอลว่างั้นเถอะนะครับอันนี้แซวเล่นอันนี้แซวเล่นนะครับผมก็เป็นการจบชีวิตของคนตรงไปนั่นเองครับซึ่งตัวคนตรงเนี่ยจะมีข้อมูลอธิบายตัวของเขาไว้นิดนึงด้วยนะครับคืออย่างของคิวคีเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าเขามีความทะเยอทะยานที่จะขึ้นไปเทียบเคียงกับคิรินมารุใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นของตัวคนตรงอะครับเขาไม่มีความทะเยอทะยานแบบนั้นแต่เป็นคนที่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองแบบสุดฤทธิ์เลยเชื่อมั่นในลักษณะที่ว่าเขาคิดว่าเขาอะอยู่จุดสูงสุดของสี่หายนะแล้วนะครับและอย่างหนึ่งที่เขาเป็นจุดเด่นเลยก็คือเขามีจิตใจที่ซื่อสัตย์ต่อคิรินมารุเป็นอย่างมากเลยครับและมาถึงตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับไอตัวนี้บอกเลยว่ามันน่ากลัวแต่มันก็ฮานะมันชื่อว่าโทเทสึครับผมซึ่งโทเทสึเนี่ยเป็นปีศาจคล้ายๆสัตว์ป่าที่ยืนสองขานะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่มากคือไอตัวเนี้ยมันถือครองไข่มุกสีรุ้งที่เป็นสีส้มครับผมแล้วก็มันมีความสามารถที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับนั่นก็คือมันสามารถดูดกลืนอะไรก็ได้นะครับเข้าไปในปากของมันคือถ้าเกิดว่ามันอ้าปากขึ้นมาใช่ไหมแล้วมันก็สูดลมหายใจเข้าฮูดเลยเนี่ยถ้าตามคำพูดของมิโรคุแล้วอันเนี้ยมันเหมือนเป็นช่องว่างแห่งลมเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นการดูดเข้าไปแล้วเหมือนกับว่าในท้องของตัวโทเทสึเนี่ยมันมีช่องว่างเยอะนะครับแต่ว่ามันก็สามารถพ่นของที่มันดูดเข้าไปเนี่ยออกมาได้นะครับคืออันนี้แหละถือว่าเป็นจุดต่างกับช่องว่างแห่งลมนะครับช่องว่างแห่งลมคือดูดเข้าไปคือตายนะแต่ว่าถ้าเป็นการอ้าปากดูดของของตัวโทเทสึเนี่ยก็คือสามารถจะพ่นของกลับออกมาได้นั่นเองครับตัวของโทเทสึนะครับเขาเป็นปีศาจตนหนึ่งที่ชอบกินมากๆเลยนะครับ สิ่งที่เป็นอาหารโปรดปรานของเขาเลยก็คือจะเป็นนักบวชนั่นเองครับและยิ่งเป็นนักบวชที่มีวิชาแก่กล้ามากเท่าไหร่นะครับมันก็จะเป็นอาหารอันโอชะเป็นสารอาหารที่ทำให้โทเทสึสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ไร้ขีดจำกัดนะครับผมเราจะเห็นว่าตอนที่โทเทสึมีการปรากฏตัวขึ้นมาเขาก็ออกล่านะครับผมตามกินพวกนักบวชไปนักบวชมาจนเรื่องราวไปถึงหูพวกนักล่าปีศาจแล้วนะครับทุกคนก็มีการมาพูดคุยกันว่าถ้าเกิดว่าไอเนี่ยมันเล็งกินพวกนักบวชที่มีวิชาแก่กล้าแล้วก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเล็งนักบวชมิโรคุอยู่ก็ได้นะครับซึ่งนักบวชมิโรคุตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการฝึกวิชาใช่ไหมมีการฝึกวิชา 1,000 วันอะไรเงี้ยนะแล้วก่อนที่โทเทสึมันจะบุกรุกไปหามิโรคุเนี่ยทุกคนก็ต้องรีบไปช่วยคุ้มกันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮิซุยเองก็ไปด้วยนะครับฮิซุยก็เป็นลูกชายของมิโรคุเนาะพอไปร่วมมือกับยาชาฮิเมะเพื่อที่จะไปต่อสู้กับโทเทสึในกรณีที่โทเทสึมีการบุกมาทำร้ายมิโรคุนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นแหละก็เป็นสถานการณ์ต่อสู้ที่ค่อนข้างจะเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าโทเทสึมันสามารถใช้วิชาแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ได้เป็นอย่างดีแล้วมิโรคุเองก็เข้าร่วมต่อสู้ในครั้งนั้นด้วยเป็นการปรับความเข้าใจกับฮิซุยด้วยนะเพราะว่าฮิซุยอะครับเขาเคยเข้าใจผิดมิโรคุว่ามิโรคุเนี่ยนะหนีไปฝึกวิชาแล้วก็ทิ้งครอบครัวแล้วก็ดูไม่ค่อยใส่ใจเลยดูเป็นคนขี้ขลาดอะอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบดูเป็นคุณพ่อที่ไม่ค่อยน่านับถือสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในศึกครั้งนี้ที่มิโรคุเข้ามาร่วมต่อสู้เนี่ยมันก็ทำให้ฮิซุยสามารถที่จะคลายความเข้าใจผิดคลายข้อกังขาอันเนี้ยกับพ่อของเขาได้นะครับและในการต่อสู้กับโทเทสึนี้นะครับมันก็มีวิธีการอันนึงที่ใช้ได้เหมือนกับตอนที่มิโรคุเขาใช้ช่องว่างแห่งลมนั่นก็คือถ้าโทเทสึมันดูดอะไรเข้าไปครับถ้าเกิดว่าจุดผ่านตรงนั้นมีอะไรที่มันไปสะกิดช่องว่างการดูดนั่นน่ะมันจะทำให้เขาได้รับความเสียหายด้วยนะครับเหมือนตอนนั้นไอ้โทวะจะใช้ซอสพริกอะไรบางอย่างสาดเข้าไปทำให้โทเทสึมันรู้สึกว่าร้อนเผานะครับมันเผ็ดไงนะครับแล้วก็อย่างตัวเซซึนะเองนะครับเขาก็ได้รับการปลดผนึกอาคมที่ทำให้เขาไม่สามารถใช้พลังของอสูรเต็มร้อยได้ใช่ไหมคือมิโรคุเนี่ยเป็นคนผนึกพลังของเซซึนะไว้เซซึนะเลยขอให้ปลดผนึกออกนะครับแล้วพอปลดผนึกออกปุ๊บเซซึนะก็เข้าสู่ Berserk Mode ครับซึ่งตอนนั้นนะตัวของเซซึนะเขาก็มีพลังพิษไหลเต็มทั่วร่างกายเลยนะครับแล้วก็ใช้มือที่มีพิษเต็มมหาศาลเนี่ยยัดเข้าไปในปากของโทเทสึครับพอยัดเข้าไปเสร็จปุ๊บโทเทสึได้รับพิษเข้าไปในปริมาณมากนะครับและการต่อสู้ครั้งนั้นดูท่าไม่ดีละโทเทสึก็เลยขอหนีก่อนนะครับซึ่งโทเทสึเนี่ยมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่งขี่เมฆได้นะครับแล้วพอใช้คำว่ามันพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไปใช่ไหมครับมันก็มาต่อสู้กับโมโรฮะอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นสถานการณ์ที่นั่นแหละก่อนที่คนตรงจะตายครับพอมีการต่อสู้กับโมโรฮะไปใช่ไหมครับก็พอสู้กับโมโรฮะได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ใช่ไหมตัวต่อตัวยังลำบากเลยและทีนี้เนี่ยพอเซซึนะกับโทวะเขากำจัดคนตรงได้แล้วเขาก็มาช่วยโมโรฮะแล้ว3รุม1แบบนี้คิดว่าโทเทสึมันจะอยู่รอไหมครับมันก็ไม่อยู่รออยู่แล้วครับก็เพ่นก่อนนะครับซึ่งในการเพ่นครั้งนั้นเนี่ยเรียกว่าไปเจอคิรินมารุครับผมคือตอนแรกอ่ะเหมือนโทเทสึมันจะพุ่งเป้าไปยังเรือของคิรินมารุแต่คิรินมารุเขารู้ตัวก่อนครับผมเขาเลยมาบอกว่าโทเทสึนี่เจ้าคิดจะพาแขกไม่ได้รับเชิญมายังเรือของข้าอย่างนั้นเหรอดุด่าโทเทสึไปทีนึงโทเทสึก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไปที่อื่นก็ได้ครับนายท่านและตัวนี้ก็จะเป็นศึกการต่อสู้ของคิรินมารุกับสามยาฉะฮิเมะไปนะครับผมแล้วโทเทสึมันก็หนีหายไปก่อนครับจนมีอีกวันหนึ่งนะครับที่มันมาอีกแล้วครับผมซึ่งสถานการณ์ที่มาเจอคิรินมารุอันนี้แล้วโดนคิรินมารุไล่ไสหัวไปเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวโทวะเนี่ยมีคืนเดือนดับอยู่ครับผมแล้วในคืนเดือนดับคืนนั้น มันก็เข้าบุกโจมตีโทวะครับคือออกไล่ล่าโทวะไปเนาะซึ่งโทวะครับตอนนั้นเขาถูกเซซึนะกำชับไว้ว่าด้วยคืนเดือนดับอย่างนี้ผมดำแบบนี้นะไม่ต้องออกไปไหนเลยเด้อและด้วยความโทวะครับผมเขาก็ไม่เชื่อฟังคำสั่งน้องสาวอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยเชื่อฟังสักเท่าไหร่นะครับแล้วคืนนั้นเนี่ยเขาเห็นผีเสื้อแห่งความฝันเขาก็เลยไล่ตามไปแล้วก็ได้ไปเจอกับริคุนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นตอนจิกหมอนของริคุกับโทวะอีกตอนหนึ่งนะครับโอเคแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้มาพูดประเด็นนี้กันนะครับเรามาพูดถึงโทเทสึที่มันปรากฏตัวขึ้นมาครับโทเทสึที่ปรากฏตัวขึ้นมาก็มีการต่อสู้กับโทวะแล้วก็ด้วยความที่โทวะเขาไม่ได้มีพลังปีศาจอะไรใช่ไหมครับเรียกว่าโชคดีมากได้ริคุเป็นผู้ช่วยครับผมในการที่จะปกป้องโทวะผู้หญิงที่เขา น่าจะรักแหละนะครับ ซึ่งพอริคุเขามีการต่อสู้ครับผมใช้แมลงพิษในการโจมตีไอ้โทเทสึไปโทเทสึก็ใช้แมลงพิษในการโจมตีกลับมาทำให้ริคุเองก็บาดเจ็บนะครับแล้วโชคดีว่าทั้งเซซึนะแล้วก็โมโรฮะมาพอดีครับผมก็เลยมีการร่วมต่อสู้กับตัวโทเทสึโดยในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับเอาโดยสรุปเลยนะตัวของโทเทสึเนี่ยมันก็ลอยขึ้นไปครับผมแล้วมันก็เตรียมจะใช้ไอ้พายุการดูดของมันเนาะจะดูด3ยาฉะฮิเมะนี้ไปให้หมดเลยแต่ขณะที่มันกำลังจะดูดครับผมมันก็โดนริคุโจมตีจากบนฟ้าครับผมหัวหลุดโป๊ะนะครับพอหัวหลุดปุ๊บเนี่ยริคุก็มีการบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยข้าจะฆ่าเฉพาะคนที่ข้ารักเท่านั้นแต่เจ้าเนี่ยมันเกินเยียวยาแล้วเพราะฉะนั้นข้าขอเป็นคนสังหารด้วยตัวข้าเองนะก็กำจัดโทเทสึไปเนาะแล้วก็ได้ไข่มุกสีส้มมานะครับซึ่งหลังจากที่ริคุได้ไข่มุกสีส้มอันนี้แล้วนะครับ หลังจากจบตอนนั้นนะโทวะก็มอบไข่มุกสีเงินให้กับริคุไปด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการคืนให้กับเจ้าของไปนั่นเองนะแล้วตัวโทเทสึที่มันหัวขาดนะครับโมโรฮะเองก็เลยคิดว่าจะเอาไปขึ้นเงินซะหน่อยนะครับปรากฏว่าโทเทสึมันอาละวาดขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วโดนโมโรฮะโจมตีเข้าไปอีกบ๊ะหนึ่งก็ขึ้นสวรรค์ไปเลยนะครับผมก็เป็นการจบชีวิตของโทเทสึอย่างเป็นทางการครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ4หายนะลูกน้องทั้ง4ของคิรินมารุนะครับก็แต่ละคนมีบทบาทที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะคือด้วยความที่เขาปูมาไงว่าแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวมันก็มีจุดเด่นของมันในแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกับ7สังหารที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนนะครับว่าใครเป็นฝ่ายที่แบบดูอ่อนแอใครเป็นฝ่ายที่แบบดูเก่งใครเป็นฝ่ายที่แบบเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยมันจะแบ่งค่อนข้างชัดเจนเราจะได้รู้ว่าความเข้มข้นของบทคนไหนคนไหนคนไหนเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนแต่ว่าของ4หายนะเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันควรจะเท่าๆกันนะครับแต่ว่าแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันอย่างที่ว่าไปนั่นเองนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ4หายนะเหล่านี้นะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนไหมอยากจะพูดถึงใครในกรณีไหนอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเจ้า4หายนะนี้ได้เลยและในรายการ The Enemy ตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ